เฮ้ยงานเยอะเว้ย ปังปังเฮงเฮงสุดๆไปเลย
ผมก็สุดๆเหมือนกันละครับเฮีย
เฮ้ย เอ็งไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาเอ็งเป็นแบบเนี้ย
หน้าผมนะพอทนเฮียดูหน้าเพื่อนผมดิ
พอเลย
งานมันไม่ไหวแล้วเฮีย ช่วยพวกผมด้วย
ทำยังไงดีวะ
อยากให้โรงพิมพ์เฮียปังต้องใช้ solution ที่ใช่ครับเฮีย
ถ้ามีไอ้หนุ่มนั่นมันก็คงดีอะ
สวัสดีครับเฮียกำลังคิดถึงผมอยู่หรือเปล่าครับ
Konica Minolta นี่มาทันเวลาพอดีเลย
ผมเข้าใจทุกอย่างเลยเฮีย งานเยอะแบบนี้เฮียต้องหาเครื่องพิมพ์ที่ตอบโจทย์มาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งครับเฮีย และใช่ครับ พวกเรายกมาให้ดูแล้วที่งาน Pack Print International 2025 กับแท่นพิมพ์เสริมเฮงรุ่นอัปเกรด พิมพ์งานปีละหลักล้านแผ่นได้สบายๆ ยิ่งถ้าเฮียจองในงานนี้ รับส่วนลดและสิทธิพิเศษ เสริมความปัง เสริมโรงพิมพ์ให้มั่งคั่ง โดยซินแสคนดัง ดูฤกษ์วันเวลา และฮวงจุ้ยจุดติดตั้ง งานเยอะงานปังตลอดปีเฮียจะไปไหนครับ
ก็ไปงาน Pack Print ไง
Konica Minolta อยู่บูธ B01 ฮ100 นะครับเฮีย